สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆนะครับ ชาว Mahachai Boat Club วันนี้เราจะมาถ่าย รีวิวเรือนะครับ MBC Boat นะครับ ก็มันเป็นเรือที่ผมนำเข้ามาใหม่ จริงๆนำเข้ามาแล้วก็หลังจากที่ทำเรือจบเนี่ย เราบิวเรือเราอุปกรณ์เรือซึ่งเราแต่งกันเอง นะครับ เป็นคนเดินไฟเอง เป็นคนติดตั้งระบบเองเนี่ย เราทำกันจบแล้วเราออกไป test ประมาณน่าจะประมาณสักสิบ สิบกว่าครั้งละนะครับ น่าจะประมาณสิบกว่าครั้งได้ ในวันตอนนี้ก็เป็นโอกาสอันดีได้มาถ่าย review ให้เพื่อนๆพี่ๆเผื่อ ใครจะสนใจนะครับ ใครจะสนใจอยากจะมีเรือ อยากจะมีเรือสปีดโบ๊ทหรืออยากอะไรอยากจะได้รู้ระบบอะไรบ้าง นะครับ เรือของเราก็คือ ผมคิดว่ามันน่าจะครอบคลุมการตกปลา แบบ jigging แบบที่ไม่ใช่เรือออกเรือประมงนะครับ เราเป็นเรือเร็วเป็นเรือสปีดโบ๊ทที่บอกว่า ก็ตีหัวเข้าบ้านอ่ะ ไปไวกลับไว นะครับ ไปไวกลับไวแล้วก็ เปลี่ยนหมายเร็ว ย้ายกองเร็ว ไม่ต้องรอเฝ้าปลาหรือว่าตกลงไม่ต้องรอน้ำ คือบางทีเราไปเรือประมงอะครับ ด้วยจังหวะของเรือใหญ่มันวิ่งช้า ไต่เขาก็จะจอดทอดสมอย้ายแต่ละที่แต่ละที่เนี่ย มันก็จะนานย้ายบางทีย้ายหมายทีสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงเวลาการตกปลาของเรา มันหายไป นะครับ เราก็ จะมีเรือสปีดโบ๊ทตัวเนี้ยที่มาเป็นตัวตอบโจทย์ ตอบโจทย์ที่จะอ่ะ กองนี้ไม่กินสิบนาทีย้ายไปอีกหมายละสิบห้านาทีย้ายไปอีกหมายละ เขาเรียกว่าค้นกันจนฝ่าจะเจอว่าปลามันจะอยู่กองไหนหรืออยู่ใน แหล่งหมายไหนนะครับ ก็คือเราสามารถเขาเรียกวิ่งจนน้ำทะเลขุ่นนะครับ นะเรือสปีดโบ๊ทก็เป็นเรือที่ตอบโจทย์อีกอย่างหนึ่งแต่เรือสปีดโบ๊ทลำเนี้ย มันเป็นเรืออลูมิเนียม สปีด Boat ก็จะมีสองชนิดหลักๆนะครับ ก็คือจะเป็นเรือไฟเบอร์ กับเรืออลูมิเนียม แต่ตัวนี้ที่ผมเลือกเป็นนำเข้าเรืออลูมิเนียมมาเนี่ย เพราะเนื่องจากว่ามัน ได้ในเรื่องของความเบา นะครับ ขึ้นน้ำไว ความเบา แบกหรือกินกำลังเครื่องยนต์น้อย เราก็จะได้ในเรื่องของการประหยัดพลังงาน ประหยัดพลังงานในที่นี้คือประหยัดน้ำมันประหยัดเงินเราเนี่ยแหละ นะครับ ไปเรามาดูกันว่าตกลงว่าเรือลำนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ เรือลำนี้นะครับอ่าเป็นเรืออลูมิเนียมเพจนะครับ ห้าศูนย์แปดสาม นะครับ เป็น marine grade นะครับ ขนาดความยาวอยู่ที่ เจ็ดเมตรห้าสิบ หรือประมาณ ยี่สิบห้า ฟุตตัว trailer นะครับ เป็นเหล็ก เป็นเหล็กชุบ zinc นะครับ เหล็กชุบ zinc อ่ามันจะกันน้ำเค็มได้ในระดับหนึ่ง แต่ก็จะสู้สู้ trailer ที่เป็นอลูมิเนียมไม่ได้นะครับ แล้วก็ มาติดตั้ง winch ติดตั้งตัว stay stay ตัวนี้ครับอ่า ทุกครั้งที่เอาเรือไว้บน trailer ครับ เราต้องขันให้มันตึง stay ตัวนี้เป็นตัวเขาเรียกว่าเป็นตัว safety อีกตัวหนึ่ง เพื่อไม่ให้เรือมันหลุดหรือว่าตกลงว่ามันไปว่ายน้ำอยู่กลางถนนเนี่ยเราไข stay ตัวนี้ดึงไว้ ตัวนี้มันไม่มีโอกาสยืด ถ้าเมื่อไหร่เราใช้เป็น winch winch ปกตินะฮะ เนี่ยเรือเราหนักมากเนี่ยมันกระชากเนี่ยมันมีโอกาสที่เชือก winch เนี่ยจะขาด นะครับถ้าสาย winch ขาดปุ๊บเรือก็ไป แต่ตัวเนี้ยมันเป็นตัวล็อกไว้ตัวหนึ่งต่อให้ winch ตัวเนี้ยหรือว่าตกลงกลไกของเฟืองเนี่ยมันรูด เฟืองมันรูดปุ๊บสายมันหย่อนปุ๊บเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันไม่หย่อนตาม เพราะมันเป็นใช้เกลียวเกลียว stud นะครับ ตัว stay ตัวนี้ก็จะช่วยช่วยได้เยอะเลยนะครับ คนที่เล่นเรือจะรู้ คนที่เล่นเรือจะรู้ว่าตกลงว่า มันสมควรจะต้องมีนะครับ winch ก็เลยก็เป็น winch สองเกียร์นะครับ เหมือนคล้ายๆรถ four wheel เวีย winch เรือใหญ่ๆ ถ้าไม่ใช่ไม่ใช่ winch สองเกียร์หรือว่าตกลงไม่ใช้อัตราเกียร์ทดดีๆเนี่ย winch ไม่ขึ้นนะครับ อ่ะตัวนี้ อันนี้รูหายใจน้ำมันครับรูหายใจน้ำมันมีสองรูเพราะเรามีด้านใต้ท้องเป็นถังน้ำมันอยู่สองถัง นะครับ ถังหนึ่งก็ สองร้อยห้าสิบลิตรกับกับสามร้อยลิตร เรือลำนี้จุน้ำมันได้ประมาณห้าร้อยห้าสิบลิตรนะครับ วิ่งกันยาวสามวันสองคืนนะครับ เรือลำนี้เกาะกับเครื่อง Mercury C Pro นะครับ เป็นเครื่อง Mercury C Pro ขนาดสามร้อยแรงม้า สเปคเรือจริงๆของเขาเนี่ยเขาจะอมเครื่องยนต์หรือว่ารับเครื่องยนต์ได้ minimum ที่จะขับเรือมันได้เนี่ยที่ตั้งกับสองร้อยแล้วก็ maximum ก็คือสามร้อยตัวนี้เรากดที่สามร้อยเลย เพราะเผื่อเราขนน้ำแข็ง ขนน้ำแข็งที่ไม่ได้ไปใช้ปลานะขนน้ำแข็งไปกินกัน <laughs> ขนน้ำแข็งบางทีขนน้ำแข็งไปลังสองลังสามลังเงี้ยคนอีกประมาณเจ็ดคนแปดคน นะครับก็ ขึ้นน้ำดีครับขึ้นน้ำไวนะครับ ขึ้นน้ำไวเลยจะได้ก็คือเรายิ่งพอเราใช้เครื่องใหญ่แทนที่ว่าเครื่องใหญ่มันจะกินไปกินน้ำมันมากขึ้นนะ คือมันกินของมันในระดับหนึ่งแต่เราพอเราไม่ใช้รอบเครื่องยนต์ที่สูง มันก็จะประหยัดน้ำมันในส่วนตรงนั้นนะครับรอบเดินทางของเราพอเป็นรอบต่ำ เรือลำนี้วิ่งรอบเดินทางกินน้ำมันอยู่ที่อ่า ประมาณห้าสิบลิตรสี่สิบห้าลิตรถึงห้าสิบลิตรนะครับประมาณเนี้ยเท่าที่กดนะครับรอบเดินทางก็อยู่ประมาณ สี่พัน ถึง สี่พันห้าร้อย รอบ นะครับ วิ่งอยู่ที่ความเร็วประมาณยี่สิบ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบไมล์นะครับไล่สตาร์ทประมาณเนี้ย เราก็ถือว่าโอเคละ ยี่สิบเก้า สามสิบไมล์ก็ประมาณห้าสิบกิโลเมตร ซึ่งถ้าในทะเลก็ถือว่าเร็วแล้วนะ นะครับ แล้วก็ ติดตั้ง trim tab นะครับ trim tab มีสองข้างเป็น trim tab ไฮโดร trim tab ไฮดรอลิกนะครับ มี trim tab trim tab สองข้าง trim tab เนี่ยไว้ทำไม trim tab มีเอาไว้สำหรับปรับเรือเอียงซ้ายเอียงขวาคือเรือเราเนี่ยเวลาเราไปเรือใหญ่ๆเนี่ยเราไม่สามารถเราไปขยับน้ำหนักให้ balance ได้นะครับบางทีคนไปนั่งซ้ายเยอะหน่อยคนไปนั่งขวาเยอะหน่อยเรือมันเอียงซ้ายเอียงขวาเนี่ยเราขับเรือเราจะลำบากเราก็จะปรับตัวเนี้ยลงมาสมมุติว่าน้ำหนักอยู่ทางขวาเยอะน้ำหนักอยู่ทางขวาเลยเรือเอียงไปทางขวา อ่านะ เอียงไปทางขวาแต่มันจะบอกซ้ายอ่ะเอียงไปทางซ้ายน้ำหนักอยู่ทางซ้ายเยอะเรือเอียงไปทางซ้ายใช่ไหมปุ๊บก็เวลาเราขับเรือมันก็จะเอียงอย่างนี้ใช่ไหมปุ๊บเราก็จะขับยากน้ำหนักซ้ายเยอะเราจะหันไปบอกเฮ้ยมาขวาหน่อยก็เกรงใจเขาเออเขานั่งไปแล้วอ่ะเขาคุยแล้วเขานั่งกลุ่มไปแล้วเงี้ยเราก็ปรับ trim tab นะครับ ปรับ trim tab ทางนี้ลงปุ๊บตัว trim tab แผ่น trim tab ตัวเนี้ยมันก็จะเป็นดันน้ำดันน้ำที่เวลาเรือวิ่งครับน้ำจะไหลผ่านท้องเรือมันก็จะไปดันน้ำปุ๊บเรือก็จะเอียงกลับ นะครับระยะของที่จะปรับยังไงเราก็มีสวิตช์อยู่ด้านบนก็ค่อยๆกด ไล่มัน อ่ะกดไปนิดนึงอ่ะเอียงกลับมาหน่อยกดไปนิดนึงเอียงกลับมาหน่อยเนี่ยปุ๊บจนได้ balance ปุ๊บก็โอเค สักพักหนึ่งคนไปอยู่ขวา คนไปอยู่ขวาปุ๊บอ่ะเรือเอียงขวาอีกแล้วเอียงขวาแทนที่ว่าเราจะมาปรับขวาเลยไม่ใช่อย่าเพิ่งนะเราต้องไปยกซ้ายขึ้นก่อน ไปยกด้านซ้ายขึ้น นะไปยกด้านซ้ายขึ้นสุดแล้วเรือยังเอียงขวาอยู่เราค่อยปรับด้านขวาลง เพื่อให้น้ำหนักด้านขวาได้ให้น้ำตัวนี้แผ่นน้ำตัวนี้มันกดนะไอ้มันดันน้ำที่วิ่งผ่านท้องเรือพอมันดันน้ำปุ๊บด้านขวาก็จะยกขึ้น นะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่มันกลับไปอีกรอบหนึ่งทีเนี้ยด่ามันเถอะ มึงนั่งกับที่เดิมได้ไหม <laughs> มึงอยู่ที่เดิมเถอะ <laughs> หันกลับมาด่าได้เลยนะครับ <laughs> บอกขี้เกียจปรับแล้วนะครับปรับสองรอบแล้วก็ยังวิ่งกันไปวิ่งกันมานะแล้วทีนี้หันกลับไปด่า <laughs> โอเคครับเราเล่นอันนี้เราเล่นแล้วก็ด้านท้ายนี้ก็จะติดตั้งอันนี้ผมติดตั้งเพิ่มขึ้นมาในเรื่องของไฟ แอล อี ดี สีเขียวนะครับเราก็จะเปิดไฟ แอล อี ดี ตัวเนี้ยมันก็จะเป็นตัวล่อหมึกเป็นตัวล่อปลาเป็นตัวล่อหมึกเราจะมีไฟอยู่ด้านท้ายพร้อมด้วยหัว sounder นะครับหัว sounder ที่หากองหิน เป็นอ่าโซน่านะครับเป็นเป็น sounder sounder ที่หากองหิน sounder ตัวนี้ก็จะเป็น ขนาดแปดร้อยวัตต์นะครับมีสแกนข้างของ Garmin นะครับแล้วก็จะมี sounder อีกตัวหนึ่ง ขนาดหนึ่งกิโล นะครับ ตัวนี้อ่าสเปคของมันเนี่ยอ่าจับจับนะจับท้องน้ำหรือจับใต้น้ำได้เนี่ยเจ็ดร้อยยี่สิบแปดเมตร ซึ่ง ตามไหลทวีปหรือเราไปหาเกาถ่านอะไรนะน้ำเราไม่เกินสามร้อยอยู่แล้วนะครับแต่นี้ก็จะถือว่าตอบโจทย์ได้ พอสมควรนะครับท้ายเรือก็จะมีประมาณนี้นะครับ ตรงนี้หัว sounder หนึ่งกิโลสำหรับหาเก๋าถ่าน หาปลาน้ำลึกซีมิลันอ่าวไทยเราน้ำขี้โคลนประมาณสัก สี่ห้าสิบ เมตร ก็ใช้ฝั่งขวา นะครับฝั่งขวาก็จะมีสแกนข้างให้เราด้วย เราก็จะประหยัดในเรื่องของ สมมุติว่าเราเปิดสแกนข้างซ้ายขวานะครับ มัน มันเหมือนกับเรือเราเข้าไปที่เรามี save หมายที่ใน จี พี เอส ใช่ไหมเราวิ่งผ่านหมายปุ๊บอ้าวไม่เจอกอง มันผิดพลาดไปอาจจะผิดพลาดไป ยี่สิบสามสิบ เมตรเนี่ยเราก็เปิดสแกนข้างดูว่ากองหินมันอยู่ฝั่งซ้ายฝั่งขวาอยู่ตรงไหน เราก็กดล็อกจากหน้าจอได้เลย นะครับ ก็มีบันไดขึ้นไปขึ้นไปดูข้างบนกัน อ่าสภาพข้างบนนะครับท้ายเรือเลยไล่ตั้งแต่ท้ายเรือมาก่อนท้ายเรือนี่อ่าจะมีห้องขังเหยื่อนะครับ ห้องขังปลาเป็นห้องขังปลาเป็นนะครับเป็นระบบน้ำวน นะครับเป็นห้องขังปลาเป็นระบบน้ำวนเราก็จะขังลูกปลาเหยื่อสำหรับสายสดนะครับสายสดไม่อดตายนะครับเอาลูกปลาเป็นไปนะครับด้านท้ายก็จะมีที่ยืนที่ยืนได้ที่อาบน้ำได้ ครับอาบน้ำเค็มราดน้ำจืดนะครับโดยจากธรรมชาติของคนที่ไปตกปลาทะเลมีที่นั่งด้านหลังนั่งได้ประมาณสองคนสามคนเบียดกันครับมีที่ฉีด ฉีดน้ำล้างเรือนะครับแต่ฉีดน้ำตัวนี้มันเป็นปั๊มอ่า เป็นปั๊มน้ำน้ำที่ดูดขึ้นมาจากใต้ท้องเรือมันไม่ใช่ปั๊มน้ำจืดนะครับตัวนี้มี ห้อง ตัวนี้ยังไม่ล้างเลยตัวนี้เป็นห้องอ่าต่อท่อต่อเข้ามาเป็นห้องขังเหยื่อได้ห้องหนึ่งห้องใหญ่เลย เป็นห้องขังเหยื่อใหญ่ได้ห้องนะครับเป็นระบบน้ำวนเหมือนกัน เจาะจากใต้ท้องเรือมาเลยฉะนั้นก็คือห้องขังปลาหรือห้องขังปลาหมึกเนี่ยก็ผมจะแยกกัน ข้างล่างปลาหมึกข้างขวามือปลานะครับสองห้อง ด้านข้างสองข้างนี่ก็จะเป็นที่วางสัมภาระอิเล็กเคคะอะไรก็แล้วแต่ วางกันเข้าไปอัดกันเข้าไป นี่ สายสดไม่อดตาย ก็บอกปักคันเบ็ดนะฮะเบอร์สี่หนึ่งสองสามสี่เบอร์สี่เบอร์สี่อยู่นี่ นี่เป็นไงนะมันมีเบอร์บอกนะครับ เอาคันเบ็ดเสียบนะครับมันก็จะยื่นคันเบ็ดมันจะยื่นออกไปหน้าตัวเรือนะครับเวลาปลากินมันจะกดในแนวตรง มันจะไม่ขาดนะนะ สายสดไม่อดตายนะครับ ทีนี้ก็จะ built-in ระบบไฟฟ้าเข้าไปนะครับด้านท้าย ไฟสปอตไลท์ ดันไงอ่าไฟนะครับ นะครับไฟด้านข้างสองดวง ไฟสปอตไลท์ด้านข้างนะครับ ไฟของเฮลล่านะครับไฟเป็น marine เป็นไฟ marine นะครับแล้วก็มี ตัวนี้นะครับ แล้วก็เป็น จี พี เอส touch screen นะครับ สิบสองนิ้วของ Garmin นะครับแล้วก็ตัวนี้มี เป็นอ่าอันนี้ใช้งานน้อยผมก็เลยไม่ได้ซื้อ touch screen แต่ซื้อเป็นระบบปุ่มกดมานะครับ ตัวนี้สิบนิ้วต่อกับหัวหนึ่งกิโลวัตต์สำหรับไว้หาเกาถ่านนะครับตัวนี้มันขับขับหัวได้ถึงสองกิโลวัตต์ก็แรงแรงส่งมันสูง ก็เอาไว้ใช้งานน้อยๆครับก็เลยเป็นปุ่มกดเฉยๆส่วน touch screen เราใช้เยอะช่วงอ่าวไทยหรืออะไรพวกนี้เราไม่ได้ค่อยไปซีมิลันที่ไปหาที่ไปหาปลาเก๋าถ่าน เราก็จะใช้เป็น touch screen นะครับใช้งานเยอะอ่าตัวนี้เป็น winch นะครับ winch สมอไฟฟ้าด้านและด้านหน้านะครับ ใช้ winch ใช้ไฟฟ้าเอานะครับเวลาเราทิ้งสมอไปปุ๊บเราไม่มีปัญญาลากมันขึ้นหรอก นะครับเราก็จะใช้ winch ดึงขึ้นนะครับเกจสองเกจตัวนี้จะเป็นเกจของน้ำมัน นะครับ เกจน้ำมันสองเกจก็คือเป็นถังน้ำมันสองถังนะครับ ก็จะ built-in อยู่นะครับอยู่ใต้ใต้ท้องเนี่ย ห้าร้อยลิตร อ่าห้าร้อยลิตรนะครับเนี่ยถังน้ำมันพร้อมลูกลอยอยู่ตรงนี้ นะครับ ประมาณนี้ สองถังถังน้ำมันสองถัง ตัวนี้ผมตัด built-in เป็นปกติมันเป็นห้องเก็บของผมทำเป็นห้องที่ที่แช่ ที่แช่ของกินนะครับเทโฟมรอบทำโฟมทำไม่ตัวห้องขึ้นมาใหม่ นะครับฉะนั้นก็คือเราก็จะประหยัดพื้นที่ในเรือ ของกินไอ้ตัวน้ำไอ้ตัวนี้แช่แช่น้ำแช่ของกินนะครับมันก็อยู่อย่างนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องเก็บของ ห้องครัวเขาเรียกห้องครัวเรามีถังแก๊สมีครับมีหม้อหุงข้าวมีอะไรอยู่ในเนี้ย นู่นนี่นั่นนะครับ นี่คือห้องทำครัว เปิดออกไปปุ๊บเอาหัวเตาแก๊สตั้งขันเข้าไปกับหัวไอ้เตาแก๊สปิกนิกเมื่อกี้นะครับแล้วเราก็ทำกับข้าวกันตรงนี้นะครับ ข้างในข้างในก็จะ เป็นห้องน้ำ ห้องน้ำนะครับเป็นห้องนอนด้วยถ้าเมื่อไหร่เอาเบาะปิดมันจะเป็นห้องนอนนะครับเดี๋ยวเปิดไฟให้แป๊บนึงไฟนะอ่ะไฟแดงไหมอ่าไฟเขียวไฟขาวดีกว่านะครับมีไฟนะครับแล้วก็มีพอเปิดเบาะขึ้นมาเนี่ยจะมีห้องน้ำอยู่ สำหรับสุภาพสตรีหรือว่าผู้ชาย อ่าจู่เล็กอายนะครับเราก็จะให้เข้าไปได้ก็จะเป็นห้องนอนด้วยแล้วก็จะเป็นห้องน้ำด้วยในตัวนะครับข้างในก็จะมีห้องเก็บของเยอะแยะมีผ้าห่มผ้าห่มผมก็เก็บไว้ข้างในหมด นะครับโอเคตัวนี้เวลาวิ่งเรือเราต้องปิด อ่ะปิดไฟก่อน อ่าเวลาวิ่งเรือเราต้องปิดปึ้ง อ้าว อ่าโอเคปิดละ ปิดแล้วมันไส้ล็อกเลยอ่ะ ล็อกด้วยนะครับ เพราะเนื่องจากเวลาพอเรือวิ่งเนี่ยเราจับพวงมาลัยเนี่ยถ้านี่มันเปิดไปเองได้มันก็จะกระแทกตุ้งตั้งตุ้งตั้งตุ้งตั้งอย่างเงี้ย ไม่ใช่รำคาญอย่างเดียวนะมันจะพังกระจกด้านหน้าพร้อมตัว ที่ปัดน้ำฝนปรื๊ดอ่ะ ที่ปัดน้ำฝนนะตอนนี้ฝนก็จะตกแล้ว ทำไม เวลารีวิวเรือฝนมันจะตกเบาะ แบบยกได้นะครับสามารถยืนเข้าไปข้างในได้ สามารถยืนได้นะครับสำหรับคนนั่งนะครับแล้วก็นั่งได้ด้วยนะครับ อ่าที่ผมชอบมากที่สุดคืออะไรรู้ไหม เนี่ยเบาะเขาเลื่อนได้เลื่อนหน้าเลื่อนอ่า เบาะเขาเลื่อนได้นะครับเหมือนเบาะรถยนต์เลยแล้วก็มีสองฝั่ง ฟรึบมีสองฝั่งนะครับ นี่สาธิตสองฝั่งอะไรในเรื่องของอะไรสะดวกสบายในเรื่องของอะไร สะดวกอะไรเรื่องของไต ไตนอนครับ เนี่ยครับกลางคืนเนี่ยไตจะนอนอยู่เนี้ยหมอนอันหนึ่ง นะครับอันนี้ที่นอนไต นะครับใครห้ามแย่ง นะครับ ตัวอื่นก็ไม่มีอะไรโอ้ฝนตก เอา รีวิวตอนฝนตกไอสัตว์เลย
รีวิว รีวิวเรือปุ๊บ
อุปกรณ์ต่างๆก็น่าจะครบน่าจะตอบโจทย์ในเรื่องของ ตกปลาในเรื่องของตกปลานะครับเรือเรือลำนี้ออกแบบมาสำหรับตกปลาจริงๆนะครับเวลาเราขับเนี่ยเนี่ยเจอฝนเจอลมแรงๆแบบเนี้ยไม่ต้องไปกลัวเลย ซัดตูมปุ๊บขึ้นจะขึ้นขึ้นมาหน้าเรือเต็มที่เลยปุ๊บมันก็จะไหลออกท้ายเรือซึ่งมีรูรูไหลออกรูด้านล่างครับรูด้านล่างจะมีรูน้ำออกไปเลยนะครับ มันก็จะไม่ไม่ลงท้ายท้องเรือเรามันจะไหลออกไปเลยนะครับ แล้วก็เราไม่เปียก ถ้าเมื่อไหร่เป็น center console เรือตกปลาที่เป็น center console ที่มันเป็นอ่าป้อมเล็กๆอยู่กลางเรือนะครับซัดตูมมาปุ๊บโอเคอุปกรณ์นี้เรามันมีกระจกบังอยู่แล้วมันจะมีกระจกบังอยู่หน่อยแต่ไตหรือคนที่อยู่ข้างในเปียกนะครับแต่เนี้ยเราวิ่งเรือนะครับคนที่เราไปสักสี่ห้าคนเนี่ยเขาวิ่งสามารถวิ่งมาหลบข้างท้ายได้ ฉะนั้นเขาจะไม่เปียกนะครับ
เหมือนตอนนี้แหละครับเราไม่เปียกเลยฮะฝนตกอยู่ข้างนอก
ฝนตกฝนตกอยู่ข้างนอกนะครับนะปัดน้ำฝนโชว์เลยหมันไส้อ่ะนะครับข้างหน้าก็จะเป็นที่ห้องสมอนะครับตบวินสมอ นะครับ เราจะสะดวกสะดวกเขาเรียกว่าสะดวกสบายนะครับ วิ่งไปค้างคืนได้นะครับ มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบ เขาเรียกว่าครบจริงๆสำหรับปีนี้ผมก็ พยายามหาอ่ะ พยายามหานะครับผมพยายามหาเรื่องพยายาม อะไรที่เป็นประสบการณ์ที่ เราอยากจะได้ ผมเอามาใส่ในเรือนี้ทั้งหมด เรดาร์อ่าข้างบนข้างบนหัวนี่มีเรดาร์อีกหนึ่งตัวนะครับเรดาร์ไว้ทำไมเรดาร์เอาไว้จับสิ่งกีดขวางเวลาเราวิ่งเรือกลางคืน นะครับสมมุติว่าเราวิ่งไปเนี่ยกลางคืนเนี่ยเรามองอะไรไม่เห็นแต่เรดาร์เป็นตัวจับว่าข้างหน้ามีเรือเราไหมมีเรือวิ่งมาหาเราไหมมีทุ่นซังไหมเป็นจุดเล็กๆไหม อะไรไหมนะครับเราสามารถตั้งระยะของการสแกนได้สองกิโลสามกิโลสิบกิโลยี่สิบกิโล นะครับตัวอื่นตัวอื่นก็ มีอะไรอีกล่ะ ก็ไม่มีอะไรนะ แต่จริงๆ จริงๆมันก็ครบแล้วล่ะ อุปกรณ์ทุกอย่างครบแล้วนะครับ ที่นอนปกติที่นอนผมถ้าไม่นอนตรงนี้ผมก็จะนอนที่พื้นนะครับ พื้นผมทำพื้นมันเป็นพื้นซีเด็กนะครับคล้ายๆมันเป็นโฟม อี วี เอ นะครับ เป็นโฟม อี วี เอ ที่กันน้ำเค็มได้ มันก็จะนุ่ม นุ่มเท้าขึ้นเรือเนี่ยครับ ปกติจะถอดรองเท้ากัน ผมก็จะถอดให้ถอดรองเท้ากัน เพราะเนื่องจากว่า safe อย่างหนึ่งก็คือพื้นของรองเท้าแล้วเนี่ย มันอาจจะเป็นดอกยางยังไงก็แล้วแต่แต่ละบุคคลไม่รู้ มันอาจจะเป็นดอกยางที่มันคม มันอาจจะมา ทำให้พื้นเรือเสียหาย ก็จะขอความร่วมมือของสมาชิกให้มาเอ่อช่วยถอดรองเท้าหน่อย อะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเที่ยวหน้าเนี่ย เราจะ พา ไปชมการวิ่งนะครับ การทรงตัวการวิ่งการอะไรนะ หรือว่าตกลงว่าคนที่ ได้ดูคลิปนะ เราตัวนี้เราเคยถ่ายคลิปยังเรือนี้
ยังพี่
ยังไม่เคยเลย
ยังครับ
เออเออเดี๋ยวเที่ยวหน้าพาไปตกปลาเลยดีกว่านะพาพาไปตกปลาด้วยเลยนะครับเที่ยวหน้าเราไปชุมพร ผมไปซื้อที่แล้วก็ไปปลูกบ้านไปทำที่จอดเรือไว้ที่ชุมพรด้วยที่ปะทิวนะครับ เดี๋ยวเที่ยวหน้าเราไปชมคลิปการวิ่งของเรือลำนี้กัน แล้วก็พาไปตกปลาด้วยกัน เที่ยวนี้ก็เราจะรีวิว ประมาณคร่าวๆตัวนี้ก่อนนะครับ เอาเป็น อี พี หนึ่งกับ อี พี สองแล้วกันนะ อ่า รีวิว อี พี หนึ่งก็คือเราจะดูอุปกรณ์ สนนราคาเรือลำนี้อยู่ที่เบ็ดเสร็จแล้วที่ผมทำไปเนี่ย ประมาณสองล้านต้นๆนะครับ สองล้านต้นๆเนี่ยคือรวมทั้งหมดเสร็จนะ แต่ถ้าเรือจริงๆเนี่ยมันอยู่แค่ประมาณล้านล้านหนึ่ง นะครับ รวมทุกอย่างมาในล้านหนึ่งเครื่องอยู่แปดแสน นะครับแปดแสนแปดแสนเท่าไหร่จำไม่ได้นะครับ ต้องต้องไปถามทางซีพัทยา ผมซื้อเครื่องจากบริษัทซีพัทยาผู้ เป็นอ่าตัวแทนจำหน่ายนะครับ ของเครื่องยนต์ Mercury ในประเทศไทยนะครับ ตอนนี้ผมเลือกมาเป็น ซี โปร เป็นเครื่องยนต์ที่อ่าปรับปรุงใหม่นะครับสำหรับใช้งานทะเล เพลาใหญ่ขึ้น ได้แรง torque ที่เยอะขึ้นนะครับ แต่เรื่องรอบจัดจ้าน เขาไม่ได้จัดจ้านเหมือนพวก รุ่นก่อนๆนะครับ รุ่นใหม่ของ Mercury เป็นระบบ Push Start นะครับ เป็นกดกดสตาร์ทเอานะครับ เป็นคล้ายๆปุ่มกดเหมือนรถยนต์เลยนะครับ เราไม่จำเป็นต้อง เราก็ทำได้นะ เราเปิดเราเปิด on ไฟเรากดสตาร์ทที่นี่ได้เลย ผมจะใช้เนี่ยสะดวกหน่อย หรือว่าตกลงว่าถ้าเราจะสตาร์ทตัวนี้ก็ได้มันเป็นสตาร์ทไฟฟ้า ตัวนี้เป็นสตาร์ทไฟฟ้าพอเรากดไปปุ๊บนะเราปกติเนี่ย ถ้าเป็นรุ่นเก่าๆเราจะต้องค้างจนกว่าจะติด เราถึงจะปลดใช่ไหมแต่ตัวนี้ไม่ใช่ ตัวนี้เราก็พอตรงนี้ปุ๊บเรากดอ่าผ่านไปที่สตาร์ทปุ๊บเราปล่อยกลับได้เลย มันสตาร์ทเอง มันเป็นสตาร์ทไฟฟ้านะครับ หรือว่ากดเนี่ยผมชอบกดตัวนี้มากกว่ามันนี่ เรากดปิดเครื่องดับเครื่องจากตรงนี้เลยนะครับ สตาร์ทเครื่องดับเครื่องจากตรงนี้ ส่วนก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เดี๋ยวเที่ยวหน้าเราจะไป ดูในเรื่องของการวิ่งของเรือลำนี้ ความหมานของเรือลำนี้ดีกว่านะครับ เราไปดูกันว่าเราตกปลา แล้วมันหมานขนาดไหน เที่ยวหน้าจะไปตกปลาด้วย แล้วก็จะเอาเหยื่อตัวทดสอบตัวใหม่ไป test ด้วยนะครับ M Jig นะครับ Project M นะครับ Project M Project M ในหัวเนี่ยเยอะมากเลย ทั้งเหยื่อ jig ทั้งหัว jig ตกปลาโฟง jig head หัว jig ตกปลาหมอปลาเก๋านู่นนี่นั่นนะครับทำมาประมาณสัก แต่ละอย่างเนี่ยทำมาแสนสองแสนสามแสนขายได้ไม่เกินสองพันหรอกนะครับเรียกว่าถ่ายแค่ทำแล้วไอ้นี่เอง ทำแล้วเอาไปใช้เองนะครับ เราบอกว่าอ่าใครจะซื้อเราไม่ขายด้วย เพราะถ้าเมื่อไหร่เราขายปุ๊บเราก็จะมีคนมีคู่แข่ง เราก็จะมีคู่แข่งในเรื่องของมาจะมาแย่งเราตกปลา เหยื่อเราดีของเราดีเราก็ไม่ขาย เราก็เก็บไปใช้เองนะครับ <laughs> คิดแบบนี้น่าจนนะ <laughs> คิดน่าจนอ่ะนะครับ เดี๋ยวเที่ยวหน้าเราจะไป ทดสอบเหยื่อ jig กันนะครับเหยื่อ jig ของเราที่ผมทำตอนนี้ผมทำมาแค่ห้ารุ่นมีสี่สิบกรัมเหยื่อ jig นะครับสี่สิบกรัมหกสิบกรัมแปดสิบกรัมร้อย ร้อยยี่สิบ นะครับเราจะผมทำมาแค่ห้ารุ่น ซึ่งมันตอบโจทย์ในเรื่องของฝั่งอ่าวไทย แต่ถ้าเมื่อไหร่ไปฝั่งอันดามันก็ต้องน่าจะต้องสตาร์ทตั้งแต่ร้อย ร้อยยี่สิบ ร้อยห้าสิบ ร้อยแปดสิบ สองร้อย หรืออาจจะต้องมีสองร้อยห้าสิบด้วยซ้ำนะครับสำหรับฝั่งอ่าวไทยเอ้ยไม่ใช่สำหรับฝั่งอันดามัน นะครับ แถวสุรินทร์ตาชัย พังงาภูเก็ตอะไรพวกเนี้ยนะครับ ดอนใหม่ ดอนใหม่ไหลทวีปนะครับล่องเหวอะไรก็แล้วแต่น้ำลึกเป็นร้อยๆขึ้นไปอ่ะอย่างน้อยก็ต้องมีสตาร์ทประมาณสักร้อยยี่สิบร้อยห้าสิบเนี้ย นะครับแล้วก็เที่ยวเที่ยวหน้าเดี๋ยวเราไปไปตกปลากัน โอเคแค่นี้ก็ดูบรรยากาศลูกเรือดูอุปกรณ์ไปก่อนนะครับ โอเคแล้วก็วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีพบกันใหม่ อี พี สอง กับการรีวิวเรือ MBC Boat เป็นเรือธงสำหรับการตกปลาของทีม Mahachai Boat Club เรา นะครับวันนี้ลาก่อนสวัสดีครับ